มึงเอามุกกันเหรอไม่ใคร
มาครับ สำเร็จรูป เดี๋ยวให้
ลองกัน
คุณเบิร์ต doctor บนดอย จัดให้นะครับน้ำจิ้มไม่มีแล้วน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มยังเหลือน้อยหนึ่งเดี๋ยวไปทำใหม่
คว่ำไปละ
เดี๋ยวไปทำใหม่
หกไปแล้ว โอเคแกะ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 อยากกินละ บรรยากาศยามเย็นครับ บ้าน doctor บนดอย นี่บรรยากาศยามเย็นปิ้งอึ่งกันนะครับ
ไม่กระถิน โอ้
จะได้กินไหมครับวันนี้ รู้สึกว่าควันเยอะซะเหลือเกิน นี่รู้จักไหมครับนี่ผั
เป็นตัวผู้อะ
กสาบ บอกหน่วยกะ
ออกแต่ดอก
นี่ กินยอดกินใบ
กินยอดกินดอก
นี่ไฮไลท์
กินไป
ผักหวานผักหวานป่า นี่ครับ นี่เป็นดงผักหวานนะนี่ มุดก่อนมุด นี่ครับนี่ดงผักหวานทั้งนั้นเลย โอ้ ผักหวานนะครับนี่ ปลูกตามรั้วเลย โอ้นี่ดงผักหวานนี่
นี่กระเจียวปลานี่มาแล้ว ขึ้นละสองต้น กระเจียวป่า
นี่
เมื่อก่อนมันเป็นพื้นที่ป่าครับแถวเนี้ยมันก็จะมีพวกบุก
นี่กระชายใช่ไหม
นี่อันนี้ปลูกเองนี่
นี่กระชายกระชาย
อันนั้นเอาเมล็ด คุณฝางมาวาน
นี่ที่เห็นอยู่ในสวนนี่สมุนไพรทั้งนั้นนะครับ
บุก ถ้าเราเม็ดวานน่ะ
อันนี้เขาเรียกอย่าง
บุก
ไม่เนี่ยยาเอ
ต้น ต่อ
เนี่ย
อ๋อนี่ นางกวักกวักเงิน
เอาละ
นี่ปัจจัยบนหอมอีกจักเหนียวบ้วยลืมไปแล้ว
นี่บุก นะครับบุก นี่สมุนไพรทั้งนั้น มาเริ่มเหลืองละ นี่ นายกินอยู่วันนี้
มึงเอามุกกันเหรอไม่ใคร
มาครับ สำเร็จรูป เดี๋ยวให้
ลองกัน
คุณเบิร์ต doctor บนดอย จัดให้นะครับน้ำจิ้มไม่มีแล้วน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มยังเหลือน้อยหนึ่งเดี๋ยวไปทำใหม่
คว่ำไปละ
เดี๋ยวไปทำใหม่
หกไปแล้ว โอเคแกะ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 อยากกินละ
เอาตัวที่กรอบที่สุดเอาตัวที่ไม่ไหม้ ตัวเนี้ยตัวไม่ไหม้
ไม่ขา ไม่มี ขาไม่เหลือ มีไข่ไหมเนี่ย
มีอึ่งไข่แล้วเนี่ย ดูอึ่งไข่ได้อึ่งแกะไข่ให้ดู
ปัดไปเนี่ย ไข่
ไข่
โอ้โห
ไข่มดแดง
กินได้ไหม
อุ้ยมึงเมา
กินไหมเรากินไหม
นี่ก็กินได้แหละ
กินได้
ถ้ามันบ่กินหมดมาเนี่ย
กินไหม กินไหม
ไม่กินนะถ้ามันบ่กินหมดมาเนี่ยโอเคเลยนี่มันมีหมดแต่น้อย
<laughs> ไม่กินเหรอ
ไข่ทั้งนั้นนี่ไข่ครับ
เมาดิ ไม่กินเหรอ กินหน่อยนะ กินโชว์หน่อย
โอ้โห ไข่ ไข่ แต่แมงเม่ากินได้นะครับไอเนี่ย เวลา มันออกมา เอาไปคั่ว ทอดก็ได้
น้ำพริกตำน้ำพริกได้
แต่ที่ก็ได้
อันนี้ได้
เขาเรียกกระปน แต่มันจะอันตราย
มันจะมีอะไรกินบ้างไหมนะจะได้กินอะไรไหมนะ
มันจะอันตรายที่มันกินหมดใต้ดินมาน่ะ
ทำไมมันคัน
มันคนแพ้ หมดคันหมดแดง บางคนปากบึนเลยนะแพ้
อาการปากบึนเป็นยังไงครับ
ปากก็คือเจอ
ปากบึนเหรอ
ปากบวม ปากบวมปากบึนคือปากบวม
เฮ้
อ่ะได้ละ นี่
มันเลียอย่างให้กินละนะ
คืออึ่งไข่ครับเนี่ย
ไม่เหลือแล้วไม่กินแล้ว น้ำจิ้มก็ไปแล้วหกไปแล้วเมื่อกี้
มันหกเดี๋ยวไปทำใหม่
โอ้นึกว่าจะป้อนเรากินเองซะนี่ โอเคอร่อยนะครับ ผ่านใช่ไหม
ได้กิน ควันนิดๆแล้วก็ ขมหน่อยๆขมไฟไหม้
ขมนี่คือ ยา อ๋อนึกว่าใส่สมุนไพรไป โอเคครับ
โอเคอยู่ครับ
ได้กินครับได้กิน
เยี่ยมเยี่ยม